ขบวนเริ่มยาวแล้วตอนที่พี่เดินตอนแรกขบวนสั้นนะเขาเริ่มมาสมทบไง ออกมาตรงแดดก็ยังชั่วอยู่ในร่มขนลุกหนาว
Thank you for the sun. Thank you for the moon. Thank you for the stars at night and the darkness too. Bless you for your peace. Bless you for your grace. Bless
อันนี้บินใครบ้างวะ
ขยับจานน้อยลงไปหน่อย
บินกูบินน้อยๆเหรอ
ไอ้น้อยมันจ่ายแล้วเว้ย
อันนี้เราจะบินกูเหรอ
สีสันสดใสมาก
เอาไว้นี่ก่อนเด้อ ไม่สาย ไม่สายค่ะ
น่ากินผักเลย
รู้ให้กินเยอะหน่อย
ใส่อะไรบ้างเนี่ยใส่ผักดองใส่หน่อไม้
เออ ใส่หน่อไม้ ใส่สารพัด
ใส่ปลาร้าด้วยป่ะเนี่ย
ใส่สิ
ไม่ใส่ผิดกฎ
ไม่รอด
ไก่มันร้อนไหม
มันรอด
อาหารเปรี้ยวแผนกกิน ดอกไม้นี่ได้มาจากงานของเพื่อนนะคะ ก็เลยเอาธงมาปักเพราะว่าแม่ดื้อออกไปข้างนอกไม่ได้นะเนี่ย มันติดนั่งร้านนี่นะคะ ปีนี้ก็เลยไม่ได้เปิดประตูออกไปแล้วเพราะว่าปกติทุกปีแม่ดื้อจะมีดอกไม้ที่ระเบียงแต่ปีนี้ก็ไม่มีนะคะเพราะว่าออกไปข้างนอกไม่ได้ติดนั่งร้านค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ รอแต่เวลาอย่างเดียววันนี้วันชาติค่ะก็จะเป็น สีแดงสีขาวสีน้ำเงินนะคะได้ดอกไม้ของเพื่อนมาธีมมันได้พอดีเลยค่ะ วันนี้ก็จะมีถ่ายทอดสดทั่วประเทศเลยนะคะวันนี้อากาศดีมากเลยดูฟ้าสิคะเป็นสีฟ้า ตรงนี้ที่เราดูอยู่ก็จะเป็นพระราชวังนะคะ นอร์เวย์เขาก็จะถ่ายทอดสดทั้งประเทศนะคะว่าเมืองนี้ทำยังไงเมืองนี้ทำยังไงก็จะถ่ายทอดสดตั้งแต่เช้าเลยนะคะทุกคนให้ความสำคัญมากเลยนะคะวันนี้แม่ดื้อก็ดีใจว่าปีนี้อากาศดีค่ะแล้วก็แต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดก็จะใส่ชุดประจำชาติของตัวเองนะคะ อันนี้ก็เป็นทหารรักษาพระองค์นะคะอันนี้ถ่ายจากออสโลค่ะแล้วเขาก็จะถ่ายจากคนนอร์เวย์ที่อยู่ประเทศต่างๆด้วยนะมีถ่ายจากประเทศไทยด้วยค่ะ เขาก็ฉลองวันชาติถือว่าเป็นวันสำคัญวันที่ยิ่งใหญ่ของคนนอร์เวย์เลยค่ะ การแต่งตัวก็จะแต่งชุดสวยงามนะคะ แล้วก็ติดธงชาติ ติดโบค่ะ ไว้ที่ข้างซ้ายนะคะ ซึ่งตรงกับหัวใจนะคะ เขาให้ความสำคัญกับรายละเอียดมากเลยนะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะใส่อันนี้ตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังแต่งตัวไม่เสร็จใส่กระโปรงแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แต่งหน้า เดี๋ยวขอไปแต่งหน้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนออกไปนอกบ้านกันค่ะ เมียของแม่ดื้อได้ปลูกกระถางต้นไม้หน้าบ้านนะ แม่ดื้อไม่ได้ไปซื้อเลยปีนี้
Jeg så jo at du hadde mer reserver.
พี่ดื้อกลับมาเปลี่ยนเสื้อนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปต่อ วันนี้ก็ทั้งวันค่ะ งานอีเวนต์พี่ดื้อ แล้วมายืนกับแม่หน่อย เจ๊ครูฟีนเวีย
Ja. Nok.
อากาศดีดี แต่ว่ามีลมนะ เย็นอยู่ค่ะ 12 องศานะคะ ตอนนี้ 10 โมงเช้า
For the sun. Thank you for the moon. Thank you for the stars at night and the darkness too.
ตอนนี้ก็มาถึงที่ที่พี่
Bless you for your
ดื้อจะต้องเล่นดนตรีแล้วนะคะ ที่แรกวันนี้ก็คือเนโรสแหมหนุ่มๆแต่งชุดหล่อกันเชียว เขาเริ่มเตรียมขบวนแล้วนะคะ นี่เด็กๆที่เล่นดนตรีก็จะอยู่ฝั่งนี้นะ ใส่ชุดแดงๆเนี่ย เอ้เก่งจัง หนาวนะคะ แม่ดื้อเลยต้องมายืนตรงแดด เริ่มตั้งขบวนแล้วนะคะ เขาจะเดินตอน 11 โมงค่ะ รถตามไปนะคะ แม่ดื้ออยากเดินนะ ออกกำลังกายหน่อย เพราะว่า อากาศดีนะ ถ้าอากาศไม่ดีก็ไม่เดินนะ ออกมาตรงแดดก็ยังชั่ว อยู่ในร่มขนลุกหนาว คนที่เขามีบ้านอยู่ข้างทางเขาก็จะมารออย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเดินเข้ามาในขบวนด้วย Hurra! ก็โดนตอนโคโรนาพอดีเจ้าคริสเตียน
โอ้โห แล้ว
เลื่อนมาจนถึงเดือน October เลยนะ กว่าจะได้ทำอ่ะ
มันยากมากเลยนะ เพราะว่าการนั่งการอะไรนู่นนี่
วิวสวยๆ
ชอบอ่ะ
สวยเนาะ
มีหน้าสามีขับรถไปตัดผมอยู่ที่มูหวานเลยนะเมื่อวานอ่ะ
อ๋อแฟนกับพี่ลูกพี่ตัดตั้งแต่ก่อนอาทิตย์นึงละ แต่แล้วฉันได้ตัดกับพี่ติ๊กนะ
แบบไม่ได้เวลา
ขบวนเริ่มยาวแล้วตอนที่พี่เดินตอนแรกขบวนสั้นนะเขาเริ่มมาสมทบไง
เขาเริ่มลงมา มันจอดรถไว้ไม่น่าจะไกล
มันจอดไว้ไหน อ๋อทำไมไม่จอดขึ้นไปตรงนู้นตรงที่เราไอ้นั่นน่ะที่เราเคยอยู่ อากาศดีมีความสุข
เดี๋ยวดีไปละดีไปอากาศ
ใกล้จะถึงละอีกหน่อยเดียว ได้ไหมที่เขาเล่นนะ ฮุรา เกฟรา for you Gratulerer med dagen.
Gratulerer med dagen.
Skal vi gå og finne den etterpå, da, eller?
Nei, det går fint, det.
สนุกไหม ลูก
Jeg vet jo om at
Jeg spiller feil, eller?
Nei, han mister note.
Miste note?
Ja, ja, vi elsker noen datter.
Følg på korpset nå, så du skal få pølse og brus da.
Thank you for the sun. Thank you for the moon. Thank you for the stars at night and the darkness too. Bless you for your peace. Bless you for your grace. Bless you for your perfect love and your perfect ways. And all shall be well, all shall be well. All manner of things shall be well. And all shall be well, all shall be well. All manner of things shall be well. Use me as you will, remove my selfish pride. Create in me a servant heart to bless your holy bride. And when my work is done and the seeds are sown, please receive my spirit, Lord, and welcome me home. And all shall be well, all shall be well. All manner of things shall be Well. And all shall be well, all shall be well. All manner of things shall be well.
เราจะมาที่ที่สองกันนะคะอันนี้มีรถดับเพลิงด้วยเขามาร่วมขบวนนะคะ เป็นที่โรงเรียนของพี่ดื้อนะคะ เขาจะไปตั้งขบวนกันตรงนั้นเดี๋ยวแม่ดื้อก็จะไปเดินกับเขาค่ะเขาหล่อจังไป <laughs> ไม่ได้ขึ้นมาตั้งขบวนข้างบนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาขึ้นมาจะได้เห็นหน้าขบวนเมื่อกี้ไปหมู่บ้านเนโรสกับเออร์เวโรสนั้นแม่ดื้ออยู่ข้างหลังขบวนนะคะตรงนี้ก็เลยมายืนรออยู่ตรงนี้เลยค่ะ
Det er greit, det, sier jeg. Ja, det er sånn det er, da. Jeg har men jeg har en som jobber her inne. Mente på at det var det som var problemet. Og det er det jeg.
Skal vi gå nå? อากาศดีมาก ปีนี้โชคดีมากเลยนะ ธรรมดานี้ฝนตกหนาว อ่ะเขาหยุดทำไม ไม่ได้เดินตามเขาไปนะหนูก็เดินไปใต้สะพานตรงนั้น เพราะว่าไม่ได้เดินไกลละ จะไปจองโต๊ะค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีที่นั่ง แม่ดื้อไม่ได้ไปเดินรอบหมู่บ้านกับเขานะคะ เพราะว่าจะมาจองโต๊ะเนี่ย พวกผู้ปกครองเขาก็จะมาจองโต๊ะกันนะ เพราะว่าที่นั่งมันจะไม่เคยพอนะคะ ทุกปี แล้วก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีขาย coffee ขายกาแฟ ขายขนมเค้ก แล้วก็ในบ้านหลังนู้นก็จะเป็น <laughs> ขาย อะไรนะ ฮอทดอก ขนมปังฮอทดอก มีไอติม Gratulerer med dagen!
Takk i like måte.
Hva skjer med foten din?
Kolba på motorsykkel.
Nei!
Slet av lårmuskelen bak.
Uff a meg. God bedring, da!
Ja, takk.
แม่ดื้อมาจองที่นั่งนะ เพราะว่าวันนี้แม่ดื้อไปเดินมาแล้ว เพื่อนแม่ดื้อเขาเพิ่งมาเขาก็เลยไปเดินกัน แต่แม่ดื้อไม่เดินแล้วค่ะ ฮะ
Tenk bak og gjøre
โอ้ยอะไรอะ
Thank you for the moon. Thank you for the stars at night and the darkness too. Bless you for your peace. Bless you for your grace. Bless you for your perfect love and your perfect ways. And all shall be well, all shall be well. All manner of things shall be well. And all shall be well, all shall be well. All manner of things shall be well. Use me as you will, remove my selfish pride. Create in me a servant heart to bless your holy bride. And when my work is done and the seeds are sown, please receive my spirit, Lord, and welcome me home. And all shall be well, all shall be well. All manner of things shall be well. And all shall be well, all shall be well. All manner of things shall be well.
พี่ยิ้มมาส่งแม่ดื้อที่บ้านเพื่อนนะคะ กลับไปแล้วเพราะว่าพี่ดื้อต้องไปกิจกรรมต่อนะ ดูเพื่อนแม่ดื้อเลยแต่งบ้านซะสวยเชียว วันชาติวันชาติ นี่เขามีธงปักเนี่ย เห็นไหม สวยไหมคะ ไปแอบดูสวนผักเพื่อนหน่อยค่ะ โอ้สตรอเบอรี่มึงใหญ่มากเลยพอง โหพองมึงสตรอเบอรี่เยอะเลยอะ โหสตรอเบอรี่เยอะมาก อ๋อเขาปลูกดอกไม้อ้าวผักก็มีนี่นะ ผักอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ต้นพริกอยู่ไหน ปีที่เรามีต้นพริกอยู่ เขามีดอกไม้นะคะ บ้านนี้ เพื่อนแม่ดื้อทอดไก่อยู่ข้างนอก สตรอเบอรี่นางเยอะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอสตรอเบอรี่ไปปลูกมั่งเนี่ย นี่ก็ดงสตรอเบอรี่นะ ลูกใหญ่ด้วยของเพื่อนแม่ดื้อ ของเขาแดดดีนะ แดดดีกว่าบ้านแม่ดื้อ โห อย่างงาม ไป ขึ้นไปกินส้มตำกันค่ะ โชคดีเพื่อนโทรมาชวนมากินส้มตำนะ ไปกินแล้วเพราะว่าวันนี้กินไปละ
รอมันกระเด็นใส่กันได้ไง
จ้ะไม่เป็นไร
ของพี่ลง
โอ้โชคดีนะเนี่ยจะได้กินไก่ทอดกับส้มตำกูกำลังเลี่ยน แล้วของที่กูบอกว่ากูมี
ไม่ชุดชูเลยมึง
อ๋อช่วยเลยนี่ก็เก่า
อืม
หลายปีแล้วไม่3 ปีก็4 ปีแล้วมั้ง
เออมันก็ใส่ได้อากาศดีเอง
ไก่ป้า
เดี๋ยวกูไปดูไก่ทอดให้
อืม
หมักเมื่อคืนเหรอ
อืมขนาดนั้น
ใส่อะไรบ้างเนี่ยใส่ผักดองใส่หน่อไม้
เออ ใส่หน่อไม้ ใส่สารพัด
ใส่ปลาร้าด้วยปะเนี่ย
ใส่สิ
ไม่ใส่ผิดกฎ
ไม่รอด
ไก่มันร้อนไหม
มันรอด
อาหารเที่ยงแผนกกินก็กินไปใช่ไหมคนทำก็ทำไปเรากินก่อน
เออ
เอาช้อนอะไรไปยังพวกมึง
ได้แล้วได้แล้วอาวุธพร้อม
เอามาแล้ว
ไก่กูรออยู่
อร่อยตาเปรี้ยว
ฮะ
มันเปรี้ยวอร่อย
เพราะว่าแกหั่นแล้วไงผัวกูนี่แหละทำสลัด
ใช่ไหม เออ
ดูวิวนะนั่งกินส้มตำแล้วก็วิวด้านนอก
กูโมโห ทำซะเยอะเลย ฝรั่งเนาะมึงหนักเลย
เห็นไหมเนี่ย
หมดเลยเราอะ
อันนี้คือส้มตำอนุบาลใส่พริกไม่เยอะนะ
เรากระตากเนาะ
กี่เม็ดตา
เออ
เหลืองก็ยัง
4 เม็ด
4 เม็ด
กินได้
อันนู้นส้มตำปริญญาตรี <laughs> อันนั้นกำ
ใส่พริก 30 เม็ด
เขาเกากำใส่นั้น
เออ30 เม็ดจะเอามันอยู่ว่าไม่รู้อะ ตามแบบกินทั้งจังหวัดเลยอะ
ป๊าด
ตามมาทั้งฟิตดอนเลย
ไงล่ะ
อืม
อันนี้บินใครบ้างวะ
พยายามจานน้อยลงไปหน่อย
บินกูบินน้อยๆเหรอ
ไอ้น้อยมันจ่ายแล้วเว้ย
อันนี้เหรอแต่บิน
เหลือ
สีสันสดใส
กูเหรอ
แต่มึง
มาก
เอาไว้ดีก่อนเด้อ
กินให้ตายกันไปข้างนึง <laughs> ฉลองวันชาติ ได้สตรอเบอรี่กลับบ้านไปปลูกนะคะ แต่ของมึงต้นใหญ่นะพ่อง ของกูต้นไม่ใหญ่เพราะกูแยกแขนงแขนงมันมามีแต่ต้นเล็กๆ
อ๋อ มันจะเปื้อนรถมันเลย
ตักใส่มาเลย เดี๋ยวไปปลูกแล้วเนี่ย กูจะปลูกมันกลับบ้านไปเนี่ยนะ
กูก็ไม่อยากขุดมันเดี๋ยวมันจะเสียไง
โหมันติดง่ายมันไม่ตายหรอกอ่ะทับมันมาเลย ทับมันลงมาเลยพ่อง
มันกำลังออกดอก เอออันนี้ต้นไม่สวยไม่ต้องออกหรอก
ของกูมีแต่รุ่นจิ๋วๆอย่างเงี้ยแหละไม่ใหญ่นะ
เหรอ
มึงจะได้ไปปลูกผักต่อไง เผื่อมึงอยากได้ต้นผักกาดมึงเดี๋ยว
กูยังไม่ได้ปลูกอะไรกูไม่มีผักไทยไงปีเนี้ย
จะไปเที่ยวก็ไม่มีเวลาอีกแหละ
อืม
ขอบคุณนะคะ ได้หลายต้นเลยเนี่ย
จ้า
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะเอาต้นสตรอเบอรี่มาปลูกนะคะ จะได้เสร็จ <sighs> อากาศก็เย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะรีบปลูก แล้วก็จะรีบเสร็จนะคะ จะได้ขึ้นบ้าน ถุงมือกัน ถุงมือกับพลั่ว โอเคค่ะ เอาไว้มาดูตอนเสร็จนะคะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะรดน้ำสักหน่อย ไปรดข้างบนดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ไหลลงไปข้างล่าง